จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง รางวัลเลขท้าย ตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก
นี่แหละ
เก้าศูนย์สี่เก้า
โอ้เก้าศูนย์สี่
สี่ ค่ะ รางวัลเลขท้ายสองตัวครั้งที่สองที่ออกเก้าศูนย์สี่ รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้ว ต่อไปเป็นการออกรางวัลเลขท้าย เงินรางวัลรางวัลละหนึ่งพันบาท จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
มันสิเปิดเบิ่งนะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองและหลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสองตัวครั้งที่หนึ่ง
สี่ เจ้ ไปขายสอง ทางจะยากกว่าได้พี่บ๊อบ แต่ผู้ยิ่งจับนี่แม่นได้ล่ะ หนึ่งสองแน่นอน
มี
ปกติเป็นผู้ชายนะผมเคยเห็นผู้หญิง
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก
แปดแปดสอง ศูนย์อีกแล้ว
ไม่ครับรู้ไรเลย
ศูนย์ศูนย์แปด ศูนย์ศูนย์แปด รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกศูนย์ศูนย์แปด
ศูนย์อะไร คือมาศูนย์ศูนย์ศูนย์แล้วเนี่ย
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
มันศูนย์ศูนย์เจ็ด
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
เจ็ดป่ะ
ออกรางวัลเลขท้าย
โอ้โห
ตัวครั้งที่
เกือบเลยพี่โป้งเกือบ
อย่างนี้ดิแล้วว่าขายเครียดดิ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองและหลักที่สามนะคะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองและสุดท้ายค่ะ
นี่ข่าวสารว่าจะโอ้เหมือนกัน
รางวัลเลขท้ายสามตัว เลข
สี่โอ้ยอ่ะ
สี่ศูนย์แปด
โอ้ยคือศูนย์เปียนี่มีโอกาสหนึ่งสองอันเลย
ศูนย์แปดฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกสี่ ศูนย์แปด
นี่ว่าศูนย์อีกเด้อนี่
รางวัลเลขท้ายสามตัวไปครบแล้วนะคะ
สองตัว ความเชื่อสุด
รางวัลเลขท้ายลูกครั้งหนึ่งรางวัลรางวัลละสองพัน
สิมาศูนย์หลาย อืมไม่ว่าสื่อว่าไม่ศูนย์เลย
ใช้อุปกรณ์ออกรางวัล ที่หกค่ะ
เพราะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่และหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วยนะคะ
เออ
ก็คือ
โอ้โหรางวัลคนออก
นายอุกฤษสืบกุลค่ะ
ดีได้ไทยแล้ว
ผู้ร่วมก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่การตลาดบริษัทเรียลสมาร์ทจำกัดนะคะ และหลักสิบนะคะ
เพื่อเข้าไปในแขกเขาตัว
เป็นผู้แทนกระทรวงการคลังนะคะ นายชวลิต บุญยภูสิทธิ์ค่ะ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังค่ะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
รางวัลที่หนึ่งรางวัลเลขท้ายสองตัว
แปด สอบอีกแล้วเดี๋ยวเฝ้าห้องนี่แหละพี่เกลือมันบอกเองมัน
รางวัลเลขท้ายสองตัวรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกกันยายน
เจ็ด
มันติดโกงเลยนะ
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ที่ออก
เลขที่ออก
สามเจ็ด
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 สามเจ็ดฟังอีก
สามเจ็ดฟังอีกครั้งค่ะ
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกกันยายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออกสามเจ็ด
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลข
รางวัลเลขหน้าสามตัว รางวัลเลขท้ายสามตัว พร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วค่ะ
อะไรที่ต้องของ
ราง
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง เงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทค่ะ
รางวัลข้าง ที่หนึ่ง
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลค่ะ เงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัล
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองกันเจ็ดสามหัวโอ้
ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลัก
ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่ง
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการค่ะ
และเมื่อได้ลูกบอลทั้งหก
และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้วนะคะ
ไปใส่
ท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่านะคะซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะ
ซึ่ง ออกรางวัล
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเตือนประชาชนนะคะอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพนำเสนอขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าจริงค่ะ
ไม่ใครยอม
เพราะตามข้อเท็จจริงแล้วไม่มีใครยอมเสียเปรียบนำเงินรางวัลที่มีมูลค่ามากกว่า
การขายต่อที่
ไปแลกเปลี่ยนกับการขายต่อที่ได้มูลค่าต่ำกว่านะคะ
ท่าน
โปรดอย่าหลงเชื่อค่ะไม่เช่นนั้นท่านอาจสูญเสียทรัพย์สินจำนวนมากได้ค่ะ
ปัจจุบันนะคะมีการหลอกลวงเกี่ยวกับการ
ปัจจุบันนะคะมีการหลอกลวงเกี่ยวกับการซื้อขายสลากมากมายค่ะเช่นอ้างว่ามีเลขหลุดจากสำนักงานนะคะหรือการหลอกลวงบอกใบ้เลขเด็ด
ลวงหรือ
ผ่านจดหมายหลอกลวงหรือสื่อสังคมออนไลน์นะคะรวมถึงการแอบอ้างว่าสามารถจัดสรรสลากให้นำไปจำหน่ายได้นะคะหากท่านมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่ call center โทรศัพท์ศูนย์
ได้ที่
สอง ห้า สอง แปดเก้าเก้า
โทรศัพท์
เก้าเก้าค่ะ
สองห้าแปดเก้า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 ค่ะ
เจ็ดห้าโอ้
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากนายกมลภพวีระพระนะคะกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะให้เกียรติมาเป็นประธานกรรมการในวันนี้นะคะจะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักค่ะว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลข เรียงลำดับก่อนหลังนะคะแล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตนเองค่ะ
ได้ไปไว้ที่หลักของตนเองค่ะ
ท่านประธานเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะได้หมายเลขห้าค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบนะคะ
ประจำ
เป็นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะพันตำรวจเอกหญิงเกษมศรีอัศวานุวัฒน์ค่ะ รองผู้บังคับการกองการต่างประเทศนะคะจะทำการเสี่ยง
เทศนะคะ
ลูกบอลเป็นลำดับแรกค่ะ
ลูกบอลเป็นลำดับแรก
ได้ลูกบอลประจำหลักสิบค่ะท่านประธานจะหยิบขึ้นมาใหม่แล้ว
ประจำหลักพันค่ะท่านประธานกรรมการผู้แทนแล้วนะคะได้หมายเลขหนึ่งค่ะ การออกรางวัลประจำหลักแสนค่ะเป็นผู้แทน
ได้ลูกบอลประจำ มหาดไทยค่ะนางกันวราจิตเกษมเทวินนิติกรชำนาญการพิเศษสำนักงานสอบสวนและนิติการค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
ได้ลูกบอลประจำหลักแสนค่ะและกรรมการ นะคะได้แก่กรรมการหมายเลขสองค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่น
ได้ลูกบอลประจำหลักแสนค่ะและกรรมการท่านสุดท้ายนะคะได้แก่กรรมการหมายเลขสองค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นค่ะผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนายศิรัตน์ศรีสุนทรพินิจค่ะผู้อำนวยการศูนย์ดิจิทัลและนวัตกรรมการตรวจเงินแผ่นดินนะคะจะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
ได้ลูกบอลประจำหลักหมื่นค่ะ เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้วนะคะต่อไปเจ้าหน้าที่
ได้ลูกบอลประจำหลักหมื่นค่ะ
ลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้วนะคะต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
พร้อม
เพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
แสดง วันที่หนึ่ง งวดวันที่สิบหกกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ
เลข
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่สิบหกกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิเจ็ด
นย์แปด หก
เลข
หก
ที่ออก
หกศูนย์แปดหกหกสองฟังอีกครั้งค่ะรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ
หก ศูนย์แปด หกหกสอง หกศูนย์แปด
เลขที่ออก
หกหกสองฟังอีกครั้งค่ะรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
แปด หก โดยที่รางวัลที่หนึ่ง ข้างเคียง ที่จำนวนสองรางวัลค่ะ
เลขที่ออก
เลขที่ถูกรางวัลคือ
หกศูนย์แปด
หกศูนย์แปดหกหกหนึ่ง
หก หกสอง โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัลค่ะ
และ หก
เลขที่ถูกรางวัลคือ
แปด
หกศูนย์แปดหกหกหนึ่ง
หก สาม
หกศูนย์แปด หกหกหนึ่ง และหกศูนย์แปดหกหกสามหกศูนย์แปดหก
รางวัลที่หนึ่ง ที่สามที่ และห้า รางวัลข้างเคียง
หกสาม
พร้อมด้วยรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งรางวัลเลขท้ายสาม
รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่และที่ห้านะคะรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งพร้อมด้วยรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งและ
ต่อไปเป็นการ
รางวัล เลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งนะคะออกไปครบแล้วค่ะต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละสองครั้งค่ะ
การ งวดวันที่สิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลที่หนึ่งหกศูนย์แปด
ต่อไปเป็นการอ่านทานผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
แปด
งวดวันที่ สิบหก กันยายนพุทธศักราช
ข้างเคียง
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ที่หนึ่ง แปด
รางวัลที่หนึ่ง หกศูนย์แปด หกหกสอง หกศูนย์แปดหกหกสอง
หกศูนย์แปด สาม
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง หกศูนย์แปด หกหกหนึ่ง หกศูนย์แปด หกหกหนึ่ง และ หกศูนย์แปด หกหกสาม หกศูนย์แปด หกหกสาม รางวัลที่สอง
เนี่ย
ครั้งที่หนึ่ง
ถ้าโอ้ยก็สอง
สี่เจ็ดสี่ ห้าหนึ่งศูนย์สี่เจ็ดสี่ห้าหนึ่งศูนย์
โอ้สอง คุยกันอยู่เลย แต่ว่า
รางวัลที่สองครั้งที่สอง
คุยกันอยู่เลยสองเดี๋ยวก็จะเรื่อง
ห้าสี่สี่ เก้าเจ็ดแปด ห้าสี่สี่
แต่
เก้าเจ็ดแปด
จะไม่กลับลอยเลยจะไม่กลับไม่กลับผมก็ไอ้ไอ้หกเจ็ด
รางวัลที่สองครั้งที่สาม เจ็ดศูนย์ห้า สี่สามสอง
ตอนหกเจ็ดเดี๋ยวมาสองที่
เจ็ดศูนย์ห้า สี่สามสอง รางวัลที่สอง ครั้งที่สี่ เก้าหนึ่งศูนย์ หกสองเจ็ด เก้าหนึ่งศูนย์ หกสองเจ็ด รางวัลที่สอง ครั้งที่ห้า แปดสี่หนึ่ง หกแปดสอง แปดสี่หนึ่ง หกแปดสอง รางวัลที่สาม ครั้งที่หนึ่ง หนึ่งศูนย์เจ็ด เก้าห้าเจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ด เก้าห้าเจ็ด รางวัลที่